สัว มื้อนี้ฉันมาเฮ็ดหมกหม้อปลาดุกขาว White catfish ไม่รู้ว่าเป็นปลาเนื้อขาวหรือเป็นปลาดุกขาวเนาะจ้ะ แต่ว่าปลามันมันหยังวะ เอ้า ก่อนอื่นก็หักหัวขี้ไคร้ก่อนนะจ้ะ ใส่สองหัวเนาะ ตำหอม พริกแห้ง แล้วก็หัวขี้ไคร้ใส่เกลือพร้อมเด้อจ้ะ พริกสิได้บ่ต้องฟงใส่ตาเนาะจ้ะ เกลือก็ใส่จักหน่อยเด้อจ้ะ อันนี้ใส่หลายโพดหยังวะ โรคไตถามหาเนาะ <laughs> เอาสิปรุงก่อนเด้อจ้ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วก็ปลาร้าพี่ไม้เนาะ 2 ทัพพี ซุ่มจุ่มปุ้นเนาะจ้ะ แล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไป คนโคเลโคเลเนื้อปลาให้เข้ากันเด้อจ้ะ เฮาสิปรุงรสชาติก่อน ก่อนที่จะตั้งไฟเนาะจ้ะ กลัวเนื้อปลามันเหม็นคาวเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นปลาบ้านเฮาเนาะ มันเป็นปลาฝรั่ง มันก็จะมัน มันก็จะเหม็นคาวแด่จักหน่อยจังซี้เนาะจ้ะ ลืมบอกไปเนาะจ้ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปพร้อมเลยเด้อจ้ะ มันจะได้ดับกลิ่นคาวเนาะ อันนี้บ่ได้ใส่ข่าเนาะ เอาพอให้มันเดือดจักหน่อยก็ปิ้น ค่อยๆ ปิ้นเด้อจ้ะ อย่าปิ้นแฮง เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละเนาะจ้ะ เฮ็ดไป แล้วก็ตุ๋นสักพักหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ใบผักชีลาวเนาะจ้ะ มีตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ ได้ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ยังว่าซิมเบิ่งนะ ว้าย มาแซ่บคักแซ่บแน่แท้ ยังว่าจ้ะ <laughs> โอ้ เนื้อปลาเขานั้นแน่นแล้วก็มันคักมันแน่ ยังว่า ขาดอย่างเดียวเนาะจ้ะ อยากได้ข้าวเปียมาตำใส่มันแผ่นอันตันนะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวคุยเอานะ โอ้ย คงสิแซ่บน่าดูจ้ะ สูตรนี้ก็คือสูตรคนไทยไกลบ้านเนาะจ้ะ ตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ เอามาเฮ็ดดัดแปลงเอาเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ปองปายมากินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อจ้า